อัตลักษณ์เป็นของเจ้าของเฮาไปเบิ่งผ้าอีกคือกันพาไปชัยภูมิก่อนเลยนะคะทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิค่ะประกอบพิธีมอบแบบผ้าพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์ผ้าลายฉบาปัตตานีแก่ช่างทอผ้าช่างหัตถกรรมนักเรียนนักศึกษาเพื่อนำไปเป็นต้นแบบค่ะพัฒนาและกะสร้างสรรค์ผลงานสร้างอาชีพสร้างรายได้รักษาและกะต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยให้คงอยู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ห้องประชุมสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชัยภูมินายอนันต์นาคนิยมผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยนางสาวสิริพรนาคนิยมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชัยภูมิค่ะได้ประกอบพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทานผ้าลายสิริวชิราภรณ์ผ้าลายฉบาปัตตานีแล้วก็มอบเครื่องหมายรับรองสินค้าแฟชั่นและหัตถกรรมพระราชทานแฟชั่นแห่งความยั่งยืนค่ะแก่นายอำเภอและก็ครูสมรสทั้งสิบหกอำเภอหัวหน้าส่วนราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดผู้บริหารหน่วยงานสถานศึกษาแล้วก็กลุ่มสร้างท่อผ้าสร้างหัตถกรรมเพื่อนำเอาลายผ้าพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปมอบต่อให้กับสร้างท่อผ้าค่ะสร้างหัตถกรรมนักเรียนนักศึกษาและกับพี่น้องในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิสำหรับใส่เป็นต้นแบบนะคะในการพัฒนาต่อยอดค่ะเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์สินค้าผ้าพื้นถิ่นนะคะและก็งานหัตถกรรมชุมชนและก็เผยแพร่ค่ะสร้างการรับรู้ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ในสถานศึกษาเพื่อให้เกิดการสืบสานรักษาและก็ต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยให้คงอยู่ต่อไปค่ะ
ผ้าลายสิริวชิราภรณ์ค่ะก็เป็นลายที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาทรงศึกษาค้นคว้าเนาะค่ะลวดลายผืนผ้าจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศและก็ทรงนำมาออกแบบลายพระราชทานเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ค่ะพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาได้ทรงศึกษาค้นคว้าลวดลายผืนผ้าจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศและก็ทรงนำมาออกแบบลายพระราชทานเนื่องในปีมหามงคลในปีนี้ค่ะ
อันนี้ก็สิเป็นอีกลายหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาเนาะค่ะ
ค่ะ เฮาไปฟังเสียงคุณอุไรวรรณวิเศษแสงร้านอุไรวรรณไหมไทยอำเภอคอนสารกันค่ะ
ชัยภูมิ
รายได้ดีขึ้นค่ะ ตั้งแต่ทำรายจากรายที่หนึ่ง มาถึงมาถึงรายที่สามรายที่หนึ่งนี่ท้อได้จนว่าผลิตบ่ทันเลยค่ะรายที่หนึ่งค่ะ ถ้ารายที่สองกับที่สามนี่กับกับธรรมดาค่ะ ธรรมชาติ เนี่ยบัดนี้มาเป็นรายที่สี่ก็
ยอดจองเยอะยอดจองเยอะเดี๋ยวสิ้นเดือนนะครับเราก็จะไปให้หัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดเนี่ยจองนะครับแล้วเราก็จะเร่งผลิตนะครับเรามีครบวงจรนะครับทั้งผู้ผลิต ผ้าไหมช่างตัดนะครับ แล้วก็มีร้านผ้าไหมทุกร้านเนี่ยมีช่างประจำร้านนะครับเราสามารถผลิตตามออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการได้
เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้กับลายผ้าลายพระราชทานตั้งแต่ลายที่หนึ่งลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีซึ่งเกิดการจัดจ้างสร้างงานในชุมชนค่อนข้างที่จะมากเกิดการกระเตื้องในเรื่องของเศรษฐกิจการ ทอผ้ามัดหมี่ขายค่ะนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้และลายที่สองก็เป็นลายขิดนาลี